ไก่เกออีกแล้วพี่นออ้องไอ้ไก่ยันนี่แหละตัวมันมาง่ายพี่น้องไก่หง่นะบวกคือไก่หน่อยพี่น้องไก่หน่อยตัวมันหมากนะ ลูกกินน้ำอันนี้พี่น้องบ้างไหมตัวไก่ก็สิลงกินนี่พี่น้องบ้างไหม sum nàng phôi để gì nhớ tuấn nốt cái này là nào bằng quan phi nào mình về cho <laughs> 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 ไกลลงห้ากกินเก็ดนี้มันไปทางด้อยรอยรีบรอยพี่น้องโอ้พี่นอ้องหรือ,อทำอิดยิงวัดเทือกพี่น้อง ทำนี่โซ่มาพาดไปหน่อยพุ่น,นอย่างเดรียไปทางพุ่นตัวหนึ่งไปหน่อยไอทำอีตาต,วตวอวยีน้นี่มายิงบัตึกพี่น้องแล้วเขาไปไปกินหนำยุพุ่นได้ได้ยิงได้ยิงมันแค้นอีกพี่น้องแล้วเขาก็ขึ้นต่อยิงแค้นอยี้นี่ว่าไงป้าตัวใหญ่อีกแล้วพี่น้อง รู้ไมัมนบพยานพี่น้องไงยิงนัดทำอิดนั่นรถเทือกเด็ดพี่น้องนีดซองพิ่น้อไปอยู่พิ่นอ่าอ,อย่ามันมา,นมานอีกแล้วพี่น้อง ไก่เก๋ออีกแล้วพี่นอ้องไอ้ไก่ยันนี่แหละตัวมันมาง่ายพี่น้องไก่ใหญ่นะบอกคือไก่หน่อยพี่น้องไก่หน่อยตัวมันพอมาหน่อยอืมขักมาพี่นอ้อ,อ,นองอออยัาลงยัาลงตกแหละ lông lông à, à, phi nó mà nế cây đó này là phi nó ấy bây giờ tôi ở đây tôi vào màn màn ở đây nên đây phi nó còn nhảy bôi vào phi nó ấy tên bôi nhảy thâu cây cây lương phi nó cây lương nhảy qua nè นี่มันไก่แดงมันบกค่อยใหญ่บรนไดจรินะงหรอเอาดีสองมาพาดเลยพี่น้องอยทำใหญ่พี่น้องมันานนานนานไปหนาขออนุอาาาาาานาญาตอเอาไก่ตัวน,นี้ลงก่อน Một dạng đấy phí nọ Nè, xô đấy Xô đấy Sụp giọt, sụp giọt Phí nọ Màn, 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 màn Cái đồn này nè Phải Cái này Mmm. -hmm. สี่โมงห้าโมงแร่งเลยนะพี่น้องจะมึงานอะไรพี่น้องไหมมาอนี้กแล้วมาันนี่นะพี่น้องมันนั่นนักไปมันบ่มันบ่แค้นน้ำมันนั่นนักไปนะ้ำบ่ได้ยินเสียงไก่ปลาแค้นตัมันลงมาเมื่เกี้น,น,นไปมันแค้นอยู่พุงนี่พาไปต่อทำอิดมาหันยิง ไปบดถือกันเนาะคิดว่ามันยานอะไรไปฮอตจะนำพุ่นมันขันอีกขึ้นมาโตอีกมันก็มาพี่เนาะสุดยอดสุดยอดสูดด้สดได้พี่เนาะหน่อยได้วันสูในใ้เนี่ยไกลเดินหน้พี่เนาะ ไปจำเงือไปทงพุนได้ไหมนอะ <S <S มีหมกฟันเลยพี่น้องหมอกจำแรงเลยน,นะนี่ทำอิดห้อยยิงมันนี่พี่น้องหอตัวมันนี่ัวมันนี่นี่มันยุพุนพี่นนอะมันขันยุพุนขันทำอิดนะ อันนี้พ like ุ่นน sí ่ะตกไอ้มาป่านี่พี่เนาะตานี้มันตกไอ้ป่ามันมาอยู่นี่พี่เนาะพุ่นเนาะอยู่พุ่นหญิงบ่ถืกพี่เนาะมันบ่บินไปทางพุ่นพุ่นเฮาไปหาต้นพุ่นได้ยิงมันคันคันอยู่บักเก่านี่อีกเฮาก็ย้ายบ่อนพุ่นไปปะไกลพุ่น เทอมดต่อยาพูนมายิงบมดภาทต้องได้สองนะพี Bald ่น้องถ้อว่าไก่ตัวนี้มันเป็นยานเล็กน้อยให้อยอยู่นี่จริงพี่น้องวันนี้หลังนี้พไไก่เติบได้พี่น้อง บน,นะนไปทางพุนเลยน่นจะมือไปทางพุนไปเนาะบานพุ้น,นพี่นองนะไปเด้ผู้สูงพนาบานในเปนะ็นไหน่อยหัดบานอาจจะมือด,ด้เปนะ็นเอาจจะมีคำแล้วเด้ ไปแล้วพี่น้องให้ฝากกดไลค์กดติดตามมาเดอ้อพ่อแม่พี่น,อนไไ้องมันม,มาบรรยากาศพี่น้องฮอตละดูแรงแล้วพี่น้องจะเมืองอะไรเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเมือไปทางพุนพี่นอ้องจะจับคลิปซ้นี้เดอ้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามส่องไปจอบไปเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อาจจะบอกพาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยพี่น้องกดไลค์กดติดตามได้ด้วเจอกันคลิปต่อไปด้วยพ่อใหม่พี่น้องบ๊ายบาย